ผมก็พร้อมรับคำตำหนินะครับ แล้วก็น้อมรับมาเป็นบทเรียนนะครับ ในการปรับปรุงคำพูดแล้วก็บุคลิกให้มีความเหมาะสมนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ขอโทษด้วยความจริงใจนะครับ ผ่านไปทางอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจน้องเขานะครับ แล้วทำให้ทุกภาคส่วนมอง ผิดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ฝากไปทางสื่อด้วย คำถามมาเลย ไม่มีปัญหา
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านไปค่ะท่านอย่าไปคิดมากค่ะ
ฮะไม่มีอะไร ถามได้
รบกวนนิดนึงค่ะท่านอ๋อท่านเดินทางไปประเทศ
น่ะ
ไปไต้
นะพวก คณะกรรมการสมาคมชมรมอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยหายหัวไปหมดไปไหนนะคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย ควรจะเอาเรื่องนี้ไป พิจารณาไหมเราเป็นตำรวจระดับพลตำรวจโท คำพูดคำจำได้แค่นี้เหรอ ไปถามว่าเขามีผัวหรือเปล่าหรือมีสามีหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นการคุกคามทางเพศ นะหรือฝรั่งเนี่ยถ้าผมพูดไม่ผิดเขาเรียกว่าอะไร sexual harassment ไหมเป็นการ คุกคามด้วยคำพูดนะไม่เหมาะนะครับนะเราเป็นยิ่งเป็นคน
มี
ไปคำถามอื่นได้ไหมคะท่าน
รู้อยู่แล้วได้ไม่มีปัญหา ก็ก่อนไปคำถามอื่นนะครับ ผมก็ความจริงวันนั้นผมให้สัมภาษณ์เนี่ย ผมก็รู้ตัวนะ คือเราทำผิดเราก็รู้ตัวแล้วผมก็ไปขอโทษน้อง เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนฝากไปทางสื่อนะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนของสังคมด้วยนะครับ ว่าคำพูดของผมบางคำพูดเนี่ย มันไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เกิดให้เป็นกระแสไวรัลใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็พร้อมรับคำตำหนินะครับ แล้วก็น้อมรับมาเป็นบทเรียนนะครับ ในการปรับปรุงคำพูดแล้วก็บุคลิกให้มีความเหมาะสมนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ขอโทษด้วยความจริงใจนะครับ ผ่านไปทางอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจน้องเขานะครับ แล้วทำให้ทุกภาคส่วนมอง ผิดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ฝากไปทางสื่อด้วย คำถามมาเลย ไม่มีปัญหา
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านไปค่ะท่านอย่าไปคิดมากค่ะ
ฮะไม่มีอะไร ถามได้
รบกวนนิดนึงค่ะท่านอ๋อท่านเดินทางไปประเทศ
น่ะ
ไปไต้หวันเพราะมีความสนิทสนม
ไต้หวันอะไรฮ่องกง
ฮ่องกงพูดผิดค่ะ
ผมก็นั่งทำงานที่นี่ก็เนี่ยก็คือกระแสนะ ก็ไปเรื่อยอ่ะนะครับผมถึงบอกว่าหลายๆครั้งที่ราชการโดนกระแสกระหน่ำแต่ว่ามันเป็นสังคมของสื่อนะครับ ก็ใครจะพูดอะไรไปเราก็มีความจริงใจในการทำงาน นะครับ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราไปห้ามเขาไม่ได้ นะครับ ผมก็อยู่ที่ทำงานตลอดไม่ได้ไปไหน ก็ประชุมกันตลอด ก็อยู่กับน้องๆ น้องๆก็ไปทำงานตามหน้าที่ นะครับ แล้วบอกผมไปฮ่องกงนะครับ ไม่ได้ไปอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละนะครับ เห็นแล้วแต่ว่า เนาะ ทุกคนก็คงเข้าใจเรื่องของสังคมสื่อนะครับ
สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้าดูข่าวนะฮะพลตำรวจโทผู้บัญชาการหน่วยงานสำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมายกมือไหว้ขอโทษประชาชนขอโทษนักข่าวผู้หญิงกรณีที่ ถามนักข่าวผู้หญิง ในการสัมภาษณ์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องหมาเก๊า888เกี่ยวกับผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ตอบคำถามแต่กลับย้อนถามนักข่าวผู้หญิงว่า น้องมีสามีหรือเปล่า นะครับพูดง่ายๆมีผัวหรือเปล่าว่าอย่างเงี้ย นะ ถ้าจะเลือกผัวนะผัวเนี่ยจะเลือกผู้ชายในฝันอย่างไร ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการคุกคามทางเพศ นะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้านพื้นฐานนะฮะพวกคณะกรรมการสิทธิ์หายหัวไปไหนหมดฮะ พวกคณะกรรมการสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยหายหัวไปไหนหมดทำไมไม่ออกมาเรียกร้อง นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ ผู้หญิงอย่างร้ายแรง เนี่ยไปถามเขาว่ามีผัวหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากอะนะส่วนตัวผมเองนะผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นคนหื่นๆนะสายตาก็หลอกแหลกหลอกแหลกเหมือนไอ้พวกหื่นนะ สมควรจะเป็นผู้บัญชาการต่อไปไหมยศพลตำรวจโทเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าใครแต่งตั้งใครเป็นคนเสนอชื่อคนนี้มาเป็นระดับผู้บัญชาการวุฒิภาวะเนี่ยมันต่ำต้อยเหลือเกิน นะพวก คณะกรรมการสมาคมชมรมอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยหายหัวไปหมดไปไหนนะคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย ควรจะเอาเรื่องนี้ไป พิจารณาไหมเราเป็นตำรวจระดับพลตำรวจโท คำพูดคำจำได้แค่นี้เหรอ ไปถามว่าเขามีผัวหรือเปล่าหรือมีสามีหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นการคุกคามทางเพศ นะหรือฝรั่งเนี่ยถ้าผมพูดไม่ผิดเขาเรียกว่าอะไร sexual harassment ไหมเป็นการ คุกคามด้วยคำพูดนะไม่เหมาะนะครับนะเราเป็นยิ่งเป็นคนที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยแต่เรามาทำผิด ศีลธรรมอะไรซะเองเนี่ยผมว่าดูไม่เหมาะสมอะ พี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าเขาควรจะพ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการไหมช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับ ตำรวจสมัยนี้นอกจากทำผิดกฎหมายแล้วบางคนก็ทำผิดศีลธรรมด้วยทำผิดจริยธรรมวิชาชีพมันเหมือนเป็นการดูถูกประชาชน จริงไหมครับพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์